ส่วนนี้ก็เป็นหัวน้ำนะครับ เห็นไหมสวยเก็บไว้นะครับผมที่ผมตีมานะผมก็จะใส่ ช่องแช่แข็งเลยนะครับคือใส่ถุงสะอาดเนี่ยแล้วก็แช่แข็งไปเลย ทีเนี้ยตัวมันไม่ดำน้องๆเห็นปะเวลาเราแช่เย็นแบบให้มันเย็นสุดๆนะครับ แต่ถ้าเย็นไม่สุดเนี่ยตัวข้างในเนี่ยมันจะดำมันจะไม่สดแต่อย่างเงี้ยสดตลอดนะครับผม หัวน้ำก็ ห้ามโดนเลยนะครับมันจะกรอบนะครับเราต้องออกมาก่อนออกมาพักเนี่ยเราถึงจะมาตัดอะไรได้นะครับเดี๋ยววันนี้จะแต่งด้วยนะครับแต่งใส่ถุงบรรจุนะครับ มีท่านหนึ่งก็สั่งแล้วนะ ถ้าท่านใดสนใจนะผมก็ทักจองไว้ที่เพจหญิงพลอยนะผมหญิงพลอยตีผึ้งพิมพ์ไปก็จะเห็นลูกสาวผมนะครับ ท่านทักไว้เลยนะครับผมเรื่องน้ำผึ้งน้ำมิ้มนะครับคุณค่าเหมือนกันหมดนะครับ สวยครับผม มันจะกรอบนะครับผม เห็นไหม เนี่ยตัวมันจะ คือสวยๆเลยนะครับ ไม่ดำนะแต่ถ้าปกติถ้าที่ผมอย่างที่ผมอธิบายนะครับถ้ามันไม่เย็นพอนะครับมันจะดำนะครับ ตรงนี้คือเกสรนะครับผมก็กินมีประโยชน์เหมือนกับเกสรผึ้งนะครับ แล้วก็นี่อันนึงนะครับผมเนี่ย สวย มันจะกรอบอยู่นะครับผม เพราะว่าความเย็นนะ นะครับ สวยนะครับผมเนี่ยน้ำหวานอยู่ข้างในนั่นเลย เห็นไหม สะอาดนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคือใส่ถุงแล้วก็บรรจุกลับบ้านนะครับแล้วผมก็มาใส่ตู้เย็นเนี่ยเพิ่งเอาออกมาทำวันนี้นะครับถ้าท่านใดดูคลิปผมก็จะเห็นอยู่นะครับผม อันนี้เราแต่งนะครับเดี๋ยวผมจะนึ่งไว้เลยนะครับ รังขาวๆเงี้ยผมขอนะผมแต่ถ้าเป็นแก่แบบมันไม่อร่อย ผมจะไม่ตัดมานะ ก็ปลูกไว้ให้มันทำรังต่อนะ ทำหัวน้ำต่ออะไรเงี้ยนะ เนี่ยตรงเนี้ยขาวๆเห็นไหมพอมันดำ ที่ผมบอกว่าถ้าท่านใดเลือกผึ้งเหมือนกันนะครับถ้าท่านเลือกแบบถ้ามันขาวเนาะมันจะเป็นตัวกอดอกนะครับเนี่ย ทางเนี้ยนะครับแต่ทางเนี้ยมันจะเป็นตัวหนอนอยู่ ทางนี้เป็นตัวหนอนนะครับ นี่สวยครับ เห็นไหม ช่วงนี้น้ำหลากหลายนะครับผม ผมให้ดูอีกหลังหนึ่งนะครับเห็นไหม ช่วงนี้ขาวนะครับผมพอมันจะถอดแล้วเนี่ยที่ผมบอกว่า25วันมันก็จะถอด ไล่ถอดไปเรื่อยๆตรงเนี้ยหัวดำนะครับผมเนี่ยบริเวณวงนี้ จะเริ่มแก่นะครับถ้าเป็นผึ้งถ้าท่านเลือกแบบขาวๆนะครับสมมุตินะ ท่านก็ต้องดูให้ดีนะครับผมเพราะว่าเนี่ยดูชายอย่างเงี้ยมันจะอ่อน แล้วก็ชายตรง เนี้ยมันจะเป็นกอดอกเห็นไหมมันจะหัวดำไปแล้วก็เป็นตัวหนอนนะครับ ช่วงนี้จะแก่มากเลย คือใกล้ๆออกมาบินนะครับผมเนี่ย ครับเดี๋ยวจะนึ่งนะครับยังมีอีกนะครับผม อันนี้กำลังกินนะครับ งามโพดเลย อย่างเงี้ยทั้งแผ่นครับผมสวยงามนะ สวยจัดครับเพื่อนๆเลย งามเลย เดี๋ยวมีนึ่งนะครับผม นะ นี่น้อยกว่าเขานะครับผมนะ แต่ก็ยังพอได้กินอยู่นะเนี่ย พออยู่นะครับผม ถ้าเป็นผึ้งนี่บานเลยนะครับคืออร่อยมากนี่มันจะตัวเล็กหน่อยนึงแต่ถามว่ามันก็อร่อยนะครับผม แต่ถ้านึ่งนานเนี่ยมันน้ำหวานจะออกหมดคือความมันของมันนะครับตัวมันเล็กนะครับผม ทีนี้แต่งนะครับ ก็มีไม้บ้างนะผมเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ถุงไปเลยเพื่อนๆน้องๆสวยงามนะ อันนี้ไม่สวยนะครับผมมันออกจะฝ่ออย่างข้างๆนะครับ แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะผมที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอด อาชีพครับผมหาผึ้งนะครับ พอดี ผึ้งไม่ค่อยเจอก็เจอมิ้มก็ใส่เลยนะครับผม ท่านดูอันนี้นะ เห็นไหมนะน้ำทั้งนั้นเลยนะน้ำหวานเห็นไหม เนี่ยครับ งามๆครับผม นู่นนะครับเพื่อนๆที่มนุษย์ป้ากำลัง ใส่ถุงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมหลังปีใหม่ไปแล้วให้จองที่น้องพลอยก็ได้นะผมมิมเนี่ยคุณค่าครับมีหลายท่านเลยถามผม มัน เท่าผึ้งหลวงนะครับผมบางทีดอกเล็กดอกน้อยนะครับที่อย่างที่ผมออกคลิปไปบ่อยๆนะครับ มันกินได้หมดนะครับ มุดเข้าไปนะครับผึ้งหลวงมุดไม่ได้ด้วยนะครับ ถ้าน้องๆที่ดูตัวผึ้งอ่ะน้องๆจะเห็นแล้วจริงๆอย่างที่ผมบอกเปล่านะครับลองดูนะครับ นี่ครับ อันเนี้ยเนี่ยนะครับผมได้เลยนะครับชุดเนี้ย เนาะเถอะเนาะ600รวมส่ง ฟัง <laughs> หลายๆท่านถามขายยังไงมันแพงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะมีทักมาเยอะอยู่ ชุดนี้นะครับ สมมุตินะครับ600รวมส่งเนี่ยไม้ขนาดเนี้ย มีทั้งน้ำมีทั้งเกสรบางรังนะครับ ท่านสามารถกินไปได้เลยมันจะมีเกสรอยู่ใต้กิ่งแล้วก็น้ำหวานเนี่ยนะครับ600รวมส่งบรรจุถุงสะอาดใส่กล่องซุปเปอร์แวร์นะครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่บางที2ไม้ นะครับถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับหรือ3ไม้ นะครับมันจะเริ่มตั้งแต่2ไม้3ไม้4ไม้5ไม้อันนี้ถือว่าเยอะนะครับเนี่ยครับ น้ำหวานจากธรรมชาติ เครือเถาวัลย์ต่างๆในช่วงนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผมเดี๋ยว อันนี้ผมจะนึ่ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกคลิปนึงอันนี้จะยาวเกินนะครับเดี๋ยวจะเป็นคลิปที่น่าเบื่อนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ จองที่น้องพลอยได้นะครับผมช่วงแล้งๆผมบอกเลยว่าน้ำมันมีคุณค่ามากเลย หลายๆอย่างยิ่งเดือน4เดือน5หนึบครับผม สวัสดีครับ